สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ ตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นในการสร้างเรือนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อันนี้คือราวกลางนะครับ อของแบบที่จะทำเรือนะครับ ซึ่ง ขนาด ห้าสิบห้า ฝีพายเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ท้องเรือตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับ ถ้าความกว้างเนี่ย นะครับจะอยู่ที่ ประมาณ สี่สิบ ห้า องศา นะครับ ก็ จะ ใช้ตัวนี้นะครับ ยึดเป็นตัวกลางนะครับสำหรับเรือ ห้าสิบห้า ฝีพายนะครับ หลังจากที่เรานะครับวาดเขียนแบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเลื่อยนะครับ ก็ตามขั้นตอนนะครับ ทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณว่า ทำ อันแรกให้ให้ดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็นี้เป็น เทคนิคนะครับในการ ทำเรือแรกๆนะครับ เราก็แค่ใช้เลื่อยสำหรับผมเนี่ยครับก็ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวทุกอย่าง นะครับ นี่ก็ จะใช้ เลื่อยนะครับ ตัดลวดตัดเหล็กเนี่ยครับทั่วไปนะครับ ก็ตัดให้ได้แบบแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราทำเรือนี้สมมุติว่าเป็นไม้ที่เรามีทำจะทำเรือนะครับ เราก็มาติดประมาณนี้นะครับสำหรับ ในการที่จะขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการวาดรูปนะครับ เรือก่อนนะครับก็นี้นะครับเป็นราวตรงกลาง นะครับ ส่วนตัวเรือจะเอารูปแบบไหนนะครับ ก็แล้วแต่ ชนิดของช่างนั้นๆนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นสไตล์ปลาช่อนนะครับ ก็คือหัวใหญ่ปลายเรียวท้ายเล็กนะครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้เรือสมัยใหม่แต่ละ อู่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนนี้เป็นเทคนิคนะครับเคล็ดไม่ลับนะครับที่ทุกคนนะครับควรจะทราบนะครับสำหรับน้องๆที่ นะครับ จะทำเรือใหม่นะครับผมตามแบบขั้นตอนของ รูปแบบผมนะครับ หากมีเทคนิคดีๆเดี๋ยว จะมานำเสนอใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ